ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอฮาแวร์ตซ์เดินหน้าซัดเชลซีหวังเคี้ยวหมู บุกถิ่นอัดบ๊วยนอริช สิงห์บลูเชลซีความมั่นใจกำลังมาหลังเกมก่อนถล่มคู่แข่งยับ งานนี้ไคฮาแวร์ตซ์ยืนล่าสกอร์เช่นเคย บุกบ๊วยนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ที่แนวรับรั่วสุดขีดในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคม 2565 นอริชซิตี้ปะทะเชลซีเวลา 2:30 น.ถ่ายทอดสดทูพรีเมียร์ HD 1 สนามแคโรโรด ดีนสมิธกุนซือนกขมิ้นพาทีมเก็บได้แค่แต้มเดียวจาก 6 เกมล่าสุด แถมเป็นการแพ้ 5 นัดรวดอีกด้วย โดยเมื่อสุดสัปดาห์แพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้าน 1-3 ทำให้จมอยู่อันดับสุดท้าย โดยตามโซนปลอดภัยอยู่ 5 คะแนน สภาพทีมของนอริชเวลานี้เจ็บกันอยู่ 2 คนลงไม่ได้แน่ๆ คือแอนดูโอโมบามีเดเล่และอดัมไอดา ตัวเข้าทำของพวกเขาจะนำมาโดยติมูปุกกี้ จอร์จซาเจนต์ มิลอตลาชิกา เช่นเคย โธมัส ทูเคิลกุนซือสิงโตน้ำเงินคราม หลังพาทีมแพ้ลิเวอร์พูลในคาราบาวคัพรอบชิง ก็ลงสนามอีก 2 เกมพวกเขาบุกชนะลูตัน 3-2 ใน เอฟเอคัพรอบ 5 ตามด้วยการบุกถล่มเบอร์ลี่ 4-0 ที่เทิร์ฟมัวรั้งอันดับ 3 เหนียวแน่น 2 ฟูลแบ็กอย่างเซซ่า อัสปริตาและเบนชิเวลยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากความฟิตไม่ถึง ในรายของมาร์กอส อลอนโซฟูลแบ็กทางซ้ายชาวสเปนิชจะต้องทดสอบความฟิตก่อนด้วย เชื่อว่าทูเคิลจะใช้ 3 ตัวหน้าเป็นเมสันเมาส์ ไคฮาแวชและคริสเตียนพูลิซิชเหมือนเกมบุกชนะเบิร์นลีย์โดยโรเมลู ลูกากูและติโมแวร์เนอร์นั่งสำรองไปก่อน ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม นอริช 4-2-3-1 ทีมครู แซมไบรัม แกรนท์ฮานลี เบนกิฟสัน แบดดอนวิลเลียมส์ บิลลี่กิลมอร์ มาเทียสนอร์แมน จอร์จซาเจนต์ เคนนี่แม็กลีน มิลอตราชิกา ติมูปุกี ผู้จัดการทีมดีนสมิธ เชลซี 3-4-2-1 เอดูอาร์เมนดี้ เทปโวเชลบา ติโกซินวา อันโตนิโอเรดิเกอร์ ริชเจม เอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโย ซาอูล เมสันเมาส์ คริสเตียนพูลิซิช ไคฮาแวส ผู้จัดการทีมโธมัส ทูเคิล ผู้ตัดสินมาติน แอตกินสัน สถิตินอริชซิตี้พบเชลซี โปรแกรมเยือนนัดที่ 2 ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกจะพาเราไปยังแคโรโรดในคืนวันพฤหัสบดีนี้ เรามีสถิติและข้อมูลสำคัญก่อนการแข่งขันกับนอริชซิตี้มาให้ฟังกันอีกเช่นเคย สถิติการพบกันระหว่างนอริชซิตี้และเชลซี เชลซีไร้พ่าย 18 นัดในการเจอกับนอริชรวมทุกรายการเอาชนะได้ 13 และเสมอ 5 ในพรีเมียร์ลีกพวกเราชนะมา 11 และเสมออีก 2 ตั้งแต่ปราชัยครั้งหลังสุดให้พวกเขา ซึ่งเกิดขึ้นที่สนามแคโรโรดเมื่อเดือนธันวาคม 1994 ตอนที่เจมี่ เควตันและแอชลีย์ วอร์ดยิงประตูในเกมที่เอาชนะสิงห์บลูของเกรนฮอดเดนไป 3-0 เรากลุ่มสถิติไร้พ่าย8นัดที่แคโรโรดสำหรับการแข่งขันบอลลีกและบอลถ้วย เชลซีสร้างสถิติคว้าชัยเหนือนกขมิ้นในการพบกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเดือนตุลาคม ชัยชนะ 7-0 มาจากแฮตทริกของเมสันเมาท์ คาลัมฮัสซันโอดอย ริสเจมส์ เบนชิเวล และการทำเข้าประตูตัวเองของแม็กซ์อารอน ชัยชนะขาดที่สุดของทั้งสองทีมในลีก เชลซี 7 นอริช 0 ฤดูกาล 2021-2022 นอริช 4 เชลซี 1 ฤดูกาล 1962-1963 ชัยชนะขาดที่สุดของเชลซีที่แคโรโรดคือ 3-1 เมื่อฤดูกาล 1990-1991 2004-2005 และ 2013-2014 สถิติทีมเชลซี เชลซีมีโอกาสคว้าชัยเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนตุลาคม ชัยชนะ 4 นัดติดต่อกันณเวลานั้น รวมถึงการถล่มนอริช 7-0 ด้วย ทีมของเราไม่เสียประตูในศึกพรีเมียร์ลีก 3 นัดหลังสุด คนล่าสุดที่พวกเราคว้าชัยเกมลีก 4 นัดติด โดยเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อปี 2016 ไม่มีทีมใดเสียประตูในการเล่นเป็นทีมเยือนน้อยกว่าและเก็บคลีนชีทนอกบ้านได้มากกว่าเชลซีในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ริชเจมส์กลายเป็นนักเตะอะคาเดมี่รายที่ 4 ที่ยิงได้ 5 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ คนอื่นประกอบด้วยเมสันเมาท์ คอนเนอร์ กาลาเกอร์ และอาร์มันโด โบรยา เชลซีไม่เคยโดนนำในช่วงพักครึ่งแรกจากการลงสนามทั้งหมด 26 นัดของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ไม่มีนักเตะคนใดสกัดบอลจากเส้นประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้มากกว่าเทียโกซินวา ไคฮาแวร์ตซ์ยิงได้ 4 ประตูในการลงเล่น 5 นัดหลังสุดนับรวมทุกรายการ ไม่มีผู้เล่นคนใดยิงประตูในยุคของโธมัส ทูเคิลได้มากกว่าเขา หากไม่นับการดวลจุดโทษตัดสินทีมของโธมัส ทูเคิลปราชัยแค่ 2 นัดจาก 35 เกมในทุกรายการ โดยเอาชนะได้ 23 นัด หลังจากยิงประตูในการลงเล่นพรีเมียร์ลีก 3 นัดหลังสุดของเขา ฮาคิม ซีเยกอาจจะเป็นผู้เล่นชาวโมร็อกกันคนแรกที่ยิงได้ 4 นัดติดต่อกันในรายการนี้ เชลซีมีโอกาสเก็บชัยชนะเกมเยือนทั้ง 3 นัดเหนือ 3 ทีมน้องใหม่ประจำฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ซีซั่น 2014 ถึง 2015 ตัวเลขสำคัญ หากถูกส่งลงสนามมาร์กอส อลอนโซจะลงเล่นเป็นนัดที่ 200 ให้กับเชลซี นับตั้งแต่ย้ายมาจากฟิออเรนติน่าเมื่อปี 2016 เขาจะกลายเป็นนักเตะต่างชาติคนที่ 26 ที่ไปถึงตัวเลขดังกล่าวกับสโมสร เกมกับเบอร์ลี่ริชเจมส์ยิงประตูที่ 50 ของพวกเราในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยเชลซีสมทบกับเพียงแค่แมนซิตี้และลิเวอร์พูลที่ยิงถึงตัวเลขดังกล่าว สถิติทีมนอริช ติมูปุกกี้ยิงประตูคิดเป็น 14% ของจำนวนที่นอริชยิงได้ในพรีเมียร์ลีกซึ่งถือเป็นอัตราที่สูงที่สุดของผู้เล่นทุกคนในฤดูกาลนี้ นอริชปราชัยในการลงเล่นพรีเมียร์ลีก 4 นัดหลังสุด โดยก่อนหน้านั้น 3 นัดพวกเขาไม่แพ้เลยจำนวน 38% ของประตูที่นกขมิ้นยิงได้ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เกิดขึ้นระหว่าง 3 เกมดังกล่าวที่ไร้พ่ายช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ เดอะคานารีไม่เคยเก็บชัยชนะในการลงเล่นเกมกลางสัปดาห์ 13 ครั้งหลังสุดในพรีเมียร์ลีก นอริชยิงไป 16 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ น้อยกว่าทีมที่น้อยที่สุดต่อจากพวกเขาอยู่ 6 ลูก ในการลงเล่นที่แคโรโรดพวกเขายิงได้ 9 ประตูจากเกมลีก 14 นัด มีเพียงแค่เบอร์ลี่ที่เอาชนะเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้น้อยกว่านอริช นอริชปราชัยเกมพรีเมียร์ลีก 6 นัดหลังสุดด้วยสกอร์รวม 25-1 ต่อทีมที่เริ่มต้นวันแข่งขันในอันดับท็อป 4 ของตาราง ครึ่งหนึ่งของ 58 ประตูที่นอริชโดนยิงในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เกิดขึ้นในช่วง 30 นาทีสุดท้าย บิลลี่กิลมอร์ไม่สามารถลงเล่นพบเชลซีได้ เขาเป็นตัวจริง 16 นัดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีก 27 นัดของนอริชฤดูกาลนี้ ทีมของดีนสมิธเก็บได้ 9 คะแนนจากการลงเล่นเกมเหย้า 14 นัดในฤดูกาลนี้ ชัยชนะ 2 นัดของพวกเขาเกิดขึ้นในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันและเอเวอร์ตันในเดือนมกราคม สถิติการคุมทีมของดีนสมิธพบเชลซี ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 5 ทูเคิลยืนยันเจมส์มีอาการบาดเจ็บพร้อมอัปเดตอนาคตคริสเตนเซน โธมัส ทูเคิลเผยว่าริสเจมส์ซอแววพลาดลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันพฤหัสบดีนี้กับนอริช วิงแบ็กขวาชาวอังกฤษกลับมาลงสนามช่วยทีมได้อีกครั้ง หลังจากที่บาดเจ็บแถวแฮมสตริง โดยเจมส์โชว์ฟอร์มเร่งโดดเด่น โดยเฉพาะในเกมนัดล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ทีมบุกชนะเบอร์ลี่ถึงเทิร์ฟมัว 4-0 ซึ่งตัวเขาทำประตูและแอสซิสต์ได้ อย่างไรก็แล้วแต่บอสกล่าวในช่วงแถลงข่าวก่อนเกม โดยให้สัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อภายในห้องสื่อเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ ซึ่งโทมัสเผยว่าแข้งทีมชาติอังกฤษได้รับบาดเจ็บ และอาจจะพลาดในแมตช์เยือนแคโรโรด ทุกคนต่างก็ลงฝึกซ้อมในวันนี้กันครับ ยกเว้นเบนชีเวลและริสเจมส์ที่ล่าสุดมีอาการบาดเจ็บแถวกล้ามเนื้อจากการลงสนาม 3 นัดหลังสุด ทูเคิลรายงาน เขามีปัญหาบริเวณกล้ามเนื้อที่ขาอีกข้างหนึ่ง ไม่ใช่อาการเจ็บที่เคยเจ็บมาก่อนหน้านี้ แต่เขายังต้องเข้ารับการประเมินเพิ่มเติมด้วยครับ เขารู้สึกได้ระหว่างเกมการแข่งขัน และอาการยังไม่ดีขึ้น วันนี้จะมีการเช็คกันอีกครั้ง มันชัดเจนถึงสิ่งที่เขาสามารถมอบให้กับทีม ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่ข่าวดีของเราเท่าไหร่ในเวลานี้ มีภาพของเบนชิเวลกลับมาลงซ้อมที่คอปแฮมได้อีกครั้งเมื่อวานนี้ทว่าทูเคิลยืนยันว่าตอนนี้ยังเร็วเกินไป ที่กล่าวถึงการกลับมาลงสนามอีกครั้งของแบ็กซ้ายรายนี้ ชิลลี่กลับมาซ้อมในสนามได้อีกครั้งและผมคิดว่าแค่นาทีแรกที่เขาออกมาสัมผัสฟลอร์หญ้าพวกเขาก็ถ่ายรูปเขาทันทีทูเคิลเสริม สภาพอากาศเหมาะแก่การให้เขาออกมาเรียกความฟิตข้างนอกบ้าง ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ยังอีกนานกว่าที่เขาจะกลับมาได้ พวกเขาให้ชิลลี่กลับมาสัมผัสความรู้สึกบนผืนหญ้าและให้ตื่นเต้นกันนิดหน่อย แต่ก็ยังถือว่าไม่ใกล้เคียงกับการกลับมาลงเล่น หรือซ้อมกับทีมได้ ยังไม่มีโอกาสที่เขาจะกลับมาสู่ทีมในฤดูกาลนี้นะครับ บอสถูกถามให้แสดงความคิดเห็นถึงข่าวอัปเดตเรื่องอนาคตของอันเดรส คริสเตนเซน โดยสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในซัมเมอร์นี้ เราได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับอันเดรสและมันก็เป็นแบบนี้มาแล้วหลายเดือน บอสกล่าว เขายังไม่ได้เซ็นสัญญาดังนั้นเราจึงไม่สามารถสื่อสารอะไรได้ เราไม่แฮปปี้กับเรื่องนี้เลย โดยส่วนตัวสำหรับผมและตัวแทนของสโมสร เราคิดว่ามันจะดีที่สุดที่เขาอยู่ที่นี่ เราหวังพึ่งพาเขาเยอะมาก เราต้องพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่เขาจะอำลาทีม เราชอบเรื่องนั้นไหม ไม่หรอก เราจะทนอยู่กับมันได้ไหม ได้สิ หากว่ามีเรื่องเกิดขึ้นปกติแล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือไม่มองให้มันเป็นเรื่องส่วนตัว เขายังคงเป็นนักเตะของเรา ซึ่งเราจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา ขณะที่เขายังคงเป็นนักเตะของเชลซี เขารู้ว่าพวกเราชื่นชมเขามาก และผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นจุดสำคัญในอาชีพค้าแข้งของเขากับเชลซี เขาอยู่ในวัยและในโมเมนต์ที่สมบูรณ์แบบกับระบบที่เราใช้ รวมทั้งนักเตะรอบข้าง ผมคิดว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญในการยกระดับขึ้นมา แล้วกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญให้กับเชลซีในอีกหลายปีต่อจากนี้ หากเขาตัดสินใจอย่างอื่น ผมก็ไม่ถือโทษโกรธเคืองหรอกครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ